ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพอดีผ่านมาทางปราจีนบุรีติดกับ ฉะเชิงเทราเอ๊ะอันนี้มันเขตอะไรนะพี่
เออ
ตรงเนี้ยตำบลอะไรเอ่ย
เออ บือวายใหญ่
ตำบลอะไรนะบัวใหญ่เหรอ
บือวาย
บือวายใหญ่อ๋อบือวายใหญ่ ครับอันนี้อยู่ในเขตปราจีนบุรีเนาะ ปราจีนบุรีพอดีเห็นพี่เขา ขุดมันก็เลย ลองแวะมาดูครับเห็นแกบอกปีนี้เขาเอากากเหล้ามาใส่แปลงนี้ก็เลยผลผลิตรู้สึกจะน้อยลงครับ เพราะว่าเดินมาดูแล้วก็หัวก็ จริงๆหัวน่าจะดีอยู่ครับผมแต่ว่าก็ ไม่เท่าไหร่ครับผม ก็เลยทำให้อันนี้เป็นดินทราย ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ทางโคกตะเคียนงาม เมื่อกี้เป็นดินกรวดเป็นดินลูกรัง ครับแต่มาทางนี้มันเป็นทรายล้วนครับผม อันนี้แล้วปกติเขาจะเสียบต่อกันเดือนไหนพี่
อืมเขาก็จะปลูกอยู่ช่วงเดือน ไม่บางทีเขาบางไร่ก็ไอ้นี่เสร็จแล้วเขาก็ไถ
ก็ปลูกเลยใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยโคกตะเคียนงามเขาขุดเสร็จเขาปลูกเลย
ครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าไม่กลัวแล้งเหรอเขาก็บอกว่ามันก็ยังพอมีความชื้นอยู่
ใช่
ครับ แต่จริงๆมันอ่ะถ้ามันจะให้ผลผลิตดีมันควรจะงาม1 ถึง 4 เดือนอ่ะมันต้องงามแบบสมบูรณ์มันถึงจะให้ผลผลิตดี แต่ถ้าหลังจากนั้นไป การขยายหัวมันจะน้อยมากครับผม อันนี้คือพื้นที่ที่เรามาดูนี้ก็คือมีความแตกต่างก็คือดินและก็ วิธีการทำ นะฮะ ด้านในนั้นก็คือแปลงที่ยังไม่ขุดครับผมอันนี้คือแปลงที่ขุดแล้วครับผมผมมาดูหัว ก็มีหัวเน่าก็มีบางอันครับผม แล้วก็ ตรงนี้สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ลูกผสมครับหลายสายพันธุ์อยู่ ก็เลย เป็นพันธุ์ผสมครับผมก็คือเอาหลายๆสายพันธุ์มาใส่ หัวจะเป็นออก ป้อมๆสั้นๆ ครับผม ก็ประมาณ2 โล ก็ผลผลิตถือว่า แหมพื้นที่เยอะขนาดนี้มันน่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะเสียดายอยู่ และอันนี้เขาเหมาหรือยังไงหรือคิดยังไง หัวไม่ค่อยดกเท่าไหร่ โอ้ ต้นกระเจี๊ยบมันขึ้นเองปลูกกระเจี๊ยบจะไม่นั่นกว่าแล้วเนี่ยดูแล้วจะไม่งามเหรอหรือว่าเขาเคยปลูกแล้ว
กระเจี๊ยบมันจะสวยช่วงนี้แหละ
ก็พอได้อยู่แต่หัวมัน เขาทำร่องเล็กด้วยละมั้ง ครับอันนี้คือเดินมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เขายังไม่ได้ขุดก็จะปลูกทีนะครับผมประมาณ2 ศอก หรือ50 เซน ก็ไม่แน่ใจว่าเจอสภาวะแล้งด้วยหรือเปล่าหรือยังไง ผลผลิตถึง ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับผมก็อย่างนี้เนี่ยครับ เท่าที่ผมมองดูพื้นตรงนี้ก็ประมาณ20กว่าไร่ ครับผม20กว่าไร่นี่ก็ ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ครับผมก็นี่นะมันเป็น ผลผลิตที่เกษตรกรต้อง <laughs> ยอมรับนั่นแหละครับเพราะว่าทำไปแล้วมันได้เท่าไหร่ก็คือต้องเท่านั้นครับผม มีหลายสายพันธุ์ตาน้อย มีหลายพันธุ์เอามาผสมกัน ใช่ ใช่ ก็ เนี่ยฮะก็อันนี้คือ ก็ไม่ใช่ว่ามาแชร์เรื่องความไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็มองหาประสบการณ์ที่แท้จริงว่าแต่ละพื้นที่ เขาปลูกกันได้เท่าไหร่และก็วิธีการปลูกอะไรยังไงเนี่ยได้เท่าไหร่ครับผม ก็ไม่ใช่ว่าเรางามแล้วคนอื่นไม่งามอันนี้อย่าได้คิดอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผม คือมาส่งต้นพันธุ์ให้ลูกค้าแล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์คนที่ปลูกในด้านนี้ให้เพื่อนเกษตรกรท่านอื่นลองพิจารณาดูครับผมว่า ดินลักษณะอย่างนี้ วิธีการปลูกอย่างนี้ ผลผลิตได้ประมาณอย่างนี้ครับผมมันจะเป็นยังไง ครับ เพราะว่าอยากจะให้เกษตรกรทำแล้วก็ได้ผลผลิตดีกันทุกๆท่านนะครับผมอันนี้เข้าใจเจตนาผมนิดนึงครับผม เพราะว่าบางคนทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้ก็มีครับปีนี้มันทางนาของผม ก็มีผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันครับผม ก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรครับผมก็นั่นก็คือเป็นผลกระทบจาก สภาวะ ของภัยธรรมชาติครับ ส่วนทางนี้เขาก็เนี่ยฮะ ผมก็มองดูว่า ผลผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าด้วยเขาปลูกในเวลาที่มัน ไม่เหมาะสมหรือยังไงหรือว่าเจอสภาวะแล้งหรือยังไงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ก็ทำให้ ได้ผลผลิตที่น้อย พอไร่หนึ่งบางทีก็ได้3 ตัน 2 ตันอย่างเงี้ย ก็เนี่ยต้นพันธุ์ที่เขาเก็บไว้ก็ดูต้นพันธุ์นะต้นก็คือ พอต้นไม่ค่อยสวยก็จะไม่ได้เก็บไว้ครับผม ครับ เนี่ย ก็เลยทำให้เกษตรกร เหนื่อยครับอย่างนี้ก็จะเหนื่อยอยู่ ความคุ้มค่าในการทำก็จะน้อยกว่าครับ เพราะมันบางทีก็ต้องการอายุ การดูแลในช่วงเริ่มต้นช่วงที่เขาขยายหัว กำลังเพิ่มผลผลิตครับผมและก็ ดินเนี่ยอาจจะเหมาะกับสายพันธุ์หนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับสายพันธุ์หนึ่งอันนี้ผมมองในส่วนตรงนั้นด้วยนะครับผมครับ ก็อยากจะให้เกษตรกรพิจารณาดูครับผม เนี่ยก็คือที่แทกไว้แล้วก็ยังไม่ได้เก็บผลผลิต ก็เมื่อกี้ลองคุยกับพี่แกบอกว่าก็ประมาณ3 ตัน ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ มาปลูกรวมกัน ก็ยังไงฝาก ขอบคุณแฟนเพจที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับผม อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากพื้นที่ต่างๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสเดินทางมา ครับผม ให้เกษตรกรท่านอื่นๆได้รับชม พื้นที่แต่ละพื้นที่ แล้วก็วิธีการทำการปลูกมัน ครับผม ก็โอกาสหน้า ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม ก็ สำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของสวนมันด้วยนะครับผมที่อนุญาตให้เราถ่ายทำ ครับผม ก็ โอกาสหน้า จะมีวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ